เหี้ย ไอ้สัส ไอ้บ้าตาย ไม่พูดไม่พอเลยแล้วมัน มัน มันแบบ เกลียดเกลียดมากเลยอะ เออที่ผมเราก็แค่นั่งอยู่รอ รอสุดท้ายปุ๊บโจรมารอบหนึ่ง ไม่แล้วมาไม่แล้วไม่ เป็นเจ้าชายได้นั่งเลยเบียด กำลังนั่งอยู่เลย อ๋อ อ๋อ จะบอกว่าเราต้องตามไปนะพี่
ถ้ากูดิ้นแล้วกูตายนะเว้ยไม่ใช่คำขู่เลยไอ้เหี้ยขอร้องอยู่
คืออะไรมันเป็นอะไรมันคืออะไร เซนโซแมนจะเป็นเซนโซแมนจะเป็นนักตัดไม้เลยนี่ จะตัดหมดป่าเลยครับ ทำให้ชาวจงชาวบ้านมันโล้นหมดเลย ไม่ ไม่ไม่จริงอ่ะกูเพิ่งได้ว่ะกูเพิ่งกูเพิ่งเจอ กูจะได้เรือป่าละเวนจะได้จะได้ตัดไม้แบบอย่างนี้แล้วไอ้ตอนนี้